เฮ้ยลูก ลูกจะเข้าโรงเรียนให้ได้นะประมาณห้าปี แกเข้าโรงเรียนไม่ได้สักที นี่ พี่บ๊ายบายนะครับ อ้าเออ บ๊ายบายพี่ เอาเราวันนี้มีเด็กเด็กโรงเรียนใหม่เข้ามา เข้ามาสิ เธอเป็นใครอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเจ้าป่าแกนึกว่าแกเป็น แกโหดมากเรื่องไงฮะ เออ เฮ้ย แกอย่าไปสนใจมันเลย ก็แค่แมวมันชอบแกล้งเด็กนักเรียนใหม่เป็นประจำแหละ มันทำประจำเลย ถ้าก็คอยโดนนะ นี่ก็แค่แมวเหี้ย นี่แน่โยนทิ้งไป อ่ะ เอ้ย นี่ตัวอะไรน่ะ อู้แกทำอะไรน่ะ เจ้าป่าตาบ เอาอ่ะ งั้นชื่อเรียกแกว่าตีนแล้วกัน แล้วแกมาที่นี่ได้ยังไงเหรอตรงทางเหรอ หรือว่าแกหักคอผอและเผาโรงเรียนทิ้งอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันว่ามันย่อยสุดเลย อ๋อละละละว่าละละอ่าฮ่าฮ่าฮ่านายทำอะไรอยู่เหรอเจ้าแมว เฮ้ยเด็กใหม่นายทำอะไรอยู่เหรอ เฮ้ยไอพวกลูกบอลน่ะมันคือสำหรับพวกกระเทยอ่อนแอ คนจริงๆต้องปีนต้นไม้ นู่นนู่นน่ะต้นไม้ ลูกบอลมันก็แค่พวกกระจอก เฮ้ย นี่ที่ฟัน ฮะ ต้นไม้อะไรพวกเราไม่เข้าใจ ต้นไม้นั่นไง ก็ต้นไม้อะไรพวกผมลูกบอลไม่แค่ของคนสำ สำออย งั้น เออแกก็ไปปีนสิฮ่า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  นี่ไม่งั้นแกตายแน่ฮึฮึ แกจะปีนดีๆหรือจะปีนด้วยน้ำตา ผมปีนได้แล้วครับ ไม่ใช่ต้นนั้นต้นนี้ อ้า เฮ้ยเราจะปีนได้ยังไงต้องเสี่ยงชีวิตเลยนั่นน่ะ วู้ผมบินได้แล้วครับครู ผมขึ้นมาได้แล้วเออ มันไม่ได้ปีนอย่างนั้น ไม่ใช่บินเอิมคุณครูผมว่ามันยากเกินไปนะ จะตายไหมฮะ หาเรื่องเหรอ จะขึ้นไปดีๆหรือว่าจะลงมาตาย ฉันปักน้ำไว้รอแล้วเฮ้ยพวกเรารีบขึ้นไปกันเถอะ เฮ้ยพวกเราเป็นแรดพวกเราเป็นฮิปโปเป็นจระเข้ก็ต้องขึ้นไปนะ อ้ายฉันขึ้นไม่ได้ครูเออ งงงงเงาเงาก็เรายังบินได้เลยสัตว์ เย้ เอ้ยพวกเราขึ้นได้มาแค่สองสามเมตรเองนะ เพราะว่ามันคงไม่ตายหรอกนะไปสองสามเมตรเองเราไม่ตายหรอก เออ ฉันว่าคนใครมันคืออะไรน่ะที่เขาวางไว้ข้างล่างโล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  เฮ้ยรีบเป็นสิเว้ย โอเคพวกเราคงไม่ตกไม่ตายหรอกมั้งเพราะพวกเราตกแค่สองเมตร เรารีบปีนกันเถอะ ทำไมนอนเอฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยนั่นอะไรน่ะ เฮ้ย เฮ้ยคุณครูทำไมมีคนตายเป็นร้อยเลยนะทำไมคุณครูไม่ปล่อยอ่ะ เอิมเราอย่าไปยุ่งกับเขาอ้า โจแมว รีบๆไปสิเว้ยไอ้เจ้าขี้แพ้ ผมไม่ใช่เจ้าขี้แพ้ เจ้าขี้แพ้ เอ้ย หันมาแค่ เฮ้ยสุดยอดไปเลยแกก็แค่ไอ้ขี้แพ้โอ้สุดยอดไปเลยแกก็แค่ไอ้ขี้แพ้ โอ้สุดยอดมากลูก แกก็แค่ไอ้ขี้แพ้ เอออะไรของแก อ้ายเออ